ครับนี่คือช่างเชิดนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับเขากันครับว่าช่างเชิดได้มาดูแลที่นี่ทำอะไรไปบ้างยังไงบ้างนะครับ ช่างเชิดครับ
ครับ
วันนี้ช่างเชิดมาคุมดูแลน้องๆทำงานอะไรกันบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็ได้มาปลูกกล้วยกันนะครับ
ครับ
ครับ
ทั้งหมดปลูกท่านดรมอบหมายให้ปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับ
ก็พันพันหนึ่งนะครับ
พันหนึ่งก่อนนะครับ
ครับผม
การปลูกนี่เพื่อเตรียมที่เราจะไว้ปลูกทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้งานเสร็จไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับช่างเชิด
ตอนนี้ก็น่าจะสี่สิบแล้วครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ช่างเชิดก็ได้ลงมาดูแลงานด้วยตัวเองเลยวันนี้ก็ได้พบกับท่านดรไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ได้รับมามอบหมายในเรื่องของต้นไม้อย่างเดียวนะครับ
หลายหลายหลายอย่างครับแล้วต้องเดินระบบน้ำด้วยครับ
อ๋อเดินระบบน้ำด้วยอ่ะที่เห็นกำลังสร้างอยู่นั่นก็คือ
ครับ แทงน้ำครับ
แท้งน้ำนะครับ
ครับ
รองรับน้ำทั้งหมดกี่ลิตรครับ
ก็ประมาณหมื่นนึงครับ
หมื่นลิตรนะครับ
ครับ
อ๋อ
เพื่อที่เราจะหยุดให้กับทุเรียนและกล้วย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับช่างเชิดใหม่ตอนนี้ช่างเชิดกำลังยุ่งนะครับโอเคครับ
ตอนนี้ ครับสวัสดีครับ
ครับจุดเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านท่านเอ่อช่างเชิดได้พูดถึงนะครับก็คือจุดนี้แหละครับที่สร้างเอาไว้สำหรับสำรองน้ำก็คือสร้างเป็นที่เก็บ แทงน้ำนะครับ ก็ประมาณหมื่นลิตรนะครับที่ช่างเชิดได้ได้พูดเอาไว้นะครับ กับตรงนี้นะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ ตอนนี้งานก็ล่วงหน้าไปเกี่ยวกับการปลูกช่างเชิดบอก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะปิ่มก็จะพามาดูการเดินท่อน้ำที่ใช้ในสวนนะคะ มีท่อเมนเดี๋ยวต้องถามช่างเชิดว่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ไว้ทำอะไรนะคะพี่
เป็นเมนน้ำมาจากแท้งครับ
อ่าเป็นเมนน้ำที่เราจะต่อมาจากแท้งนะคะ เพื่อที่จะใช้ในแปลงอ่าของเรา ก็อันนี้จะคือเป็นเมนใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เป็นเมนใหญ่นะคะพี่เดิน เดินท่อสำหรับใช้ ในแปลงของเรานะคะยี่สิบไร่มันก็จะมีแบ่งเป็นส่วนๆไปนะคะ ตรงนู้นก็มี
มีครับ
ที่เห็นค่ะใช่ จะมีทุกจุดเนาะของเรา
ครับ
ก็แบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะคะ ของเราจะมีสองฝั่ง แล้วก็ส่วนอันนี้ท่อฟ้าๆนี่ที่เห็นที่โผล่เนี่ย ก็คือเป็นท่อระบายน้ำ
เป็นท่อระบายน้ำทิ้ง
อ่า ท่อระบายน้ำทิ้งนะคะ
จะไม่ให้มันขัง
เพราะว่าไม่ให้น้ำท่วมขัง เพราะว่าเวลาฝนตก หรือว่าเวลาที่เขาปล่อยน้ำคลองมา ช่วงฤดูทำนาค่ะน้ำมันก็จะทะลักมาเนาะ ก็เราก็ทำท่อระบายออกเนี่ย แบบนี้ง่ายๆ ฝังเลย เวลาที่ฝนตกมาเราก็จะระบายออก นะคะ แกลบแล้วก็ดินไส้เดือนอยู่ตรงนู้นเอามาผสมคลุกเคล้ากัน
อ่าพอจะบอกสัดส่วนคร่าวๆได้ไหมครับสำหรับดินหรือว่าวัสดุในการที่เราจะเตรียมปลูกทุเรียน
เอ่อที่จะเตรียมปลูกที่ด็อกเตอร์ให้เตรียมตอนนี้ก็คือจะเป็นแกลบแล้วก็ดินไส้เดือนอย่างเดียวค่ะพี่ แล้วก็บิน อาร์ ดี เอ่อแล้วก็บินโดรนโดยใช้ Rd สองห้าห้าหนึ่งทุกสามวัน
ตอนนี้คือเตรียมอุปวัสดุปลูกไว้สองอย่างแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เตรียมให้ อ่าพวกคนงานเขาขุดหลุมไว้ แล้วเสร็จเราก็เดี๋ยวจะให้พวกทีมงานเราผสมแล้วก็ไปใส่ไว้ตามหลุม คือเหมือนเราเตรียมดินไว้ก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ลงกล้วยไข่ไว้อีกน่าจะ อีก วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะเพราะว่ายังเหลืออีกไม่เยอะ สองแปลง ใช่ไหมคะสองแปลง นี้กับอันนี้เดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะ เพราะว่า คนงานมาเยอะ งานก็จะไวหน่อย ต่อไปก็จะเป็นการขุดหลุมเตรียม แกลบแล้วก็ดินไส้เดือนผสมลงในหลุมค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปพบกันขั้นตอนนั้นกันอีกทีแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะได้
ครับโอเคเราพบกันอีกรอบครับ
ค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี